สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อย สวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ฮานอยมัดรวมท่านผู้ชม ก่อนหน้านี้แอดมินหนูน้อยได้วางลาวพัฒนาของสาวเยอรมันแล้วก็ของแม่นาง ชุดครัวเต็มลาว แล้วก็ชุดพิเศษลงไปแล้วเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่บ่ทันเห็นอย่าลืมเข้าไปเบิ่งท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ มาเบิ่งทางเลขฮานอยกันก่อนเนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อ มักชอบอย่าลืมกดติดตามไว้เด้อท่านผู้ชม จั่งสิบ่พลาดทุกคลิป สนใจจะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ทักไลน์มาเด้อค่ะเด้อ ทักไลน์ NOO1599 ค้นหาด้วย ID นะคะ ทักไลน์ NOO1599 ค้นหาด้วย ID นะคะ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ ฮานอยมัดรวม เมื่อวานนี้ เลขเด่น เลขเด่นมาบ่ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เข้ารอบกาชาดกับรอบพิเศษ เลขเด่นมาอยู่ท่านผู้ชม แต่ว่าบ่มีคู่จับเนาะค่ะเนาะ 6 มา 6 บ่มีคู่จับ 7 มาอยู่ท่านผู้ชม แอดมินหน่อยก็แนมบ่เห็น เลขเด่นมาครบทั้งสองโต 6 กับ 7 กาชาดเข้า 49 เจาะบ่แตกเด้อท่านผู้ชม 94 ตัวกลับ คลิปนี้สิไปไวแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มีฮานอยแล้วก็มีลาวพัฒนาท่านผู้ชม ลาวพัฒนาบ่ทันลง อีกหลายท่านอยู่ท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินหนูน้อยสิสรุปให้คุณพ่อคุณแม่บ่ทัน กาชาดเข้าไปที่ 49 94 ตัวกลับนะคะ พิเศษ 787 ตัวกลับคือกันท่านผู้ชม เจาะบ่แตก 15 คู่เจาะบ่แตกท่านผู้ชม เข้าไปสองรอบกาชาดกับพิเศษนะคะเนาะ ท่านใดถืกยินดีนำเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม มาเบิ่งทางเลขกันเลยเนาะค่ะเนาะ สามตัวบ่แตกท่านผู้ชม เมื่อวานเลขเบิ้ลหาม ฮานอยมัดรวมวันนี้นะคะ เลขเด่นจับวิน เลขเด่นจับวินนะคะ 012 มื้อนี้มาสายเด้อท่านผู้ชม 356 นอนเดิกท่านผู้ชม เมื่อคืนนี้ว่าสิอัดตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่ว่าง่วงนอน เด่น 0 กับ 1 วิ่งรูด เจาะให้วิ่ง 1 รูด 1 เด้อท่านผู้ชม วิ่ง 1 รูด 1 นะคะ สายวิ่ง 15 คู่วินนะคะ 01 02 03 05 06 12 13 15 16 23 25 26 35 36 และ 56 นะคะ วางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เด่น 0 กับ 1 วิ่ง 1 รูด 1 เด่นประจำวันชนกับในสูตร 3 5 6 เด่น 2 ตัวบ่เด่นใส่ประจำวันเด้อท่านผู้ชม 6 คู่เด่นเน้นเจาะนะคะ 03 15 16 25 26 และ 06 นะคะ 6 คู่เด่นเน้นเจาะท่านผู้ชม 2 คู่วัดใจ 15 16 นะคะ ฮานอยเขาบ่ค่อยดีแล้วท่านผู้ชม มาสองรอบ มาสองรอบ ก็เลยว่าบ่ค่อยดีนะท่านผู้ชม แต่ว่ามาซุมื้อเขาบ่ค่อยดี ได้แล้วหยุดเด้อค่ะเด้อ ได้แล้วคือหยุดนะคะ เลขมาบ่ค่อยดีท่านผู้ชม ถ้ามาดีอย่างต่ำก็ต้องสามรอบ อย่างต่ำต้องสามรอบ อันนี้สองรอบ เอาท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แคปเอา เด่น 0 กับ 1 วิ่ง 1 รูด 1 นะคะ 6 คู่เด่นเน้นเจาะ 03 06 15 16 แล้วก็ 25 26 นะคะ สองคู่วัดใจ 15 และ 16 นะคะ มื้อนี้ขอให้โชคให้หมานคือเก่าเด้อค่ะเด้อ ขอให้โชคให้หมานเฮงๆ ปังๆ ตั้งแต่นอยยันลาวเลยนะคะ เอาสำหรับชุด 3 ตัวคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สำหรับท้ายคลิปนี้ท่านใดจะสั่งกาแฟสบู่ยาสีฟัน โทรสั่งเบอร์ 0926325513 นะคะ เอาสำหรับท่านใดที่เพิ่นสนใจเนาะค่ะเนาะ คุณพ่อคุณแม่ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเซรั่ม สบู่นะคะ สบู่สลายฝ้าแล้วก็เซรั่มสลายฝ้านะคะ ถ้าสั่ง 1 ขวดนะคะ เซรั่ม 250 บาทสำหรับสบู่ถ้าสั่ง 1 ก้อน 250 บาทมีค่าส่งนะคะ ถ้าสั่งเป็นชุดอย่างเช่นสบู่ 1 ก้อน เซรั่ม 1 ขวด หรือว่าสบู่ 2 ก้อน เซรั่ม 2 ขวดประมาณนี้ท่านผู้ชมแบบนี้ได้ 1 ชุดราคา 2 ชิ้นนะคะ 400 บาท ส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยเด้อค่ะเด้อ แล้วก็กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ กล่องละ 260 บาท จะมีโมโนกับเขาชะงมนะคะ โมโนบำรุงสายตาเขาชะงมแก้ปวดเมื่อยนะคะ ยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะ อย่างเช่นปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะ ยาสีฟันสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้หลอดละ 190 บาทนะคะ สบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวล้างหน้าถูตัวได้นะคะ 1 แพ็คมี 10 ก้อนราคา 190 บาทส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ อ่ะท่านใดที่สนใจก็โทรสั่งได้เลย ที่เบอร์ 0926325513 ท่านใดที่จะเข้ากลุ่มไลน์ก็ทักไลน์ NOO 1599 ค้นหาด้วย ID นะคะ ทักไลน์ NOO 1599 ค้นหาด้วย ID ไลน์นะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคหมานทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ